ดิฉันนางสาวจิตรา พรหมชุติมา ผู้ว่าการจังหวัดปราจีนบุรีร้อยคน บัดนี้ด้วยเวลาอันสมควรแล้วขอกราบเรียนเชิญ
ทรงห่วงใย พระสงฆ์นิกร ในเรื่องความเป็นอยู่ และการดำรงชีวิต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อเกิดภัยพิบัติ ซึ่งปัจจุบัน พบว่ามีปริมาณมากขึ้นความรุนแรงมากยิ่งขึ้นทุกที เนื่องจาก มีความรุนแรง มีผลกระทบ ให้กับท่านทั้งหลาย มากกว่าเหตุการณ์ก่อน ในวันนี้ สมเด็จพระเทพปราจีนบุรี เพื่อบรรเทาความเดือดร้อน และฟื้นฟูการดำรงชีวิตความเป็นอยู่ ศูนย์อพยพ พระองค์ท่านก็รับสั่งให้ไปจัดการศึกษาให้กับเด็กที่มารวมกันอยู่ ที่ศูนย์พักพิงนะฮะที่ศูนย์พักพิงชั่ว
ทานเป็นนมแล้วก็หนังสือห้องสมุดประจำโรงเรียนครับ ขอเรียนเชิญท่านผู้อำนวยการโรงเรียน แป๊บหนึ่งครับรอแป๊บ ไม่ต้องรีบ
ไปเลยลูกแล้วกลับไปที่นั่งเลยลูก
ไหวไหมครับไหวไหมใครไม่ไหวช่วยนะ
อ่าสองมือขึ้นมาอ่าไม่รับมือเนี่ยอ่าอย่างนี้ถูกต้องเอาไปเลยลูกอ่า
แบ่งสรรปันส่วนให้ไปทุก ทั่วทุกตำบลทุกหมู่บ้าน
ไปเลยลูกหันหลังเลย
เริ่ม
ไม่ไม่ที่ป้าขอเนี่ยเออ ครับไปเลยครับ กลับได้เลยลูก
ขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการจังหวัดปราจีนบุรีครับ